โรคและแมลงศัตรูข้าวนับเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นอย่างมาก แล้วการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวได้ดีอย่างไร ต้องไปติดตาม
สาเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดของศัตรูข้าวเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 ด้านนะคะ ด้านที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของศัตรูข้าว ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดว่าศัตรูข้าวจะเป็นชนิดไหน จะเป็นชนิดหลักหรือชนิดรองที่สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตข้าวนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือเป็นในส่วนของพันธุ์ข้าวนะคะ จริงๆตามหลักแล้วเขาก็จะมีพันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์ต้านทาน แล้วก็เป็นพันธุ์อ่อนแอนะคะ พันธุ์ต้านทานเนี่ยคือเขาก็จะต้านทานต่อพวกแมลงศัตรูข้าวอยู่แล้วนะคะ ส่วนพันธุ์อ่อนแอเนี่ย เขาจะมีความอ่อนแอต่อศัตรูข้าว สำหรับปัจจัยตัวที่3นะคะก็เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม เช่นอุณหภูมิความชื้น พวกนี้จะเป็นปัจจัยที่มีส่งผลต่อการระบาดของศัตรูข้าวได้ด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของการจัดการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขตกรรม เรื่องการจัดการน้ำ เรื่องของการจัดการภายในแปลงเราด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของปัจจัยทั้ง3ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมีปัจจัยที่เอื้อต่อการระบาดของศัตรูข้าวไม่ว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เกิดการระบาดของศัตรูข้าวได้ค่ะ
หลังจากที่เราเก็บข้อมูลในแปลงวิจัยในศูนย์วิจัยข้าว ในเขตภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะครับเพราะว่าการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยสามารถช่วยลดการระบาดของแมลงศัตรูข้าวที่สำคัญในเขตภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางได้หลายชนิดนะครับได้แก่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แมลงหล่าแมลงบัว และก็หนอนห่อใบข้าว นอกจากนี้นะครับเราก็พบว่าจะมีโรคชนิดหนึ่งนะครับก็คือโรคขอบใบแห้งก็พบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายการเกิดโรคน้อยกว่าการขังน้ำตลอดฤดูการปลูก นอกจากนี้เราก็สามารถลดการใช้สารเคมีสารป้องกันกำจัด พวกแมลงและโรคได้นะครับ โดยสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะว่า ในแปลงที่ขังน้ำตลอดฤดูการปลูกเนี่ยจะพบว่าจะมีความชื้นในทรงพุ่มสูงซึ่งเป็นสภาพที่เหมาะสมกับการขยายพันธุ์การเจริญเติบโตและการแพร่พันธุ์ของพวกแมลงศัตรูข้าวได้เพราะว่าแมลงศัตรูข้าวส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ความชื้นนะครับและอุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับไม่ร้อนมากไม่หนาวมากในการ เจริญเติบโต
การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งเพื่อป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูข้าว จึงเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้สำคัญจากกรมการข้าวที่ช่วยตอบโจทย์ได้ตรงกับความต้องการ ทั้งการแก้ไขการระบาด และการลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี